การเงิน และธุรกรรมการค้าของท่าน ก็จะมี ส่วนที่สำคัญที่ยาก ก็คือใบลดหนี้แม้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์บ่อยนักผมก็อยากจะทำตัวอย่างให้เห็นเพราะว่า จุดนี้เป็นจุดที่ยากที่สุด จุดที่ยากที่สุดก็คือนั่น ท่านจากที่ท่านได้ใช้ดูสองอันแล้วเนี่ย ท่านก็สามารถจะเดาได้ ว่า ในส่วนเราเนี่ยมีระบบขั้นตอน เนี่ยที่อื่นเนี่ยท่านจะไม่สามารถกดต่อไปได้เลย ก็จะมีขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็กรอกไม่สามารถกรอกได้เลย ไม่สามารถกรอก เพราะฉะนั้นท่านก็จะทำจุดที่ท่านทำได้ ในกรณีที่ใบลดหนี้เนี่ยเราจะต้องเลือก เลขที่ใบกำกับภาษีขายเราจะลอง ซึ่ง ท่านจะเห็นว่าเมื่อเราเลือกเลขที่ใบกำกับภาษีขายเลขที่นี้ เราจะรู้ทันทีว่า ขายให้แก่ใคร ชนิด ขายสด เต็มรูปแบบ นะแล้วก็มีรายการขาย3รายการจำนวนเงินเท่าไหร่ นะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ สมมติว่า อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนำทาง แต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมก็จะขอแนะนำให้ท่าน เอาเอกสารที่ออกเนี่ยมาเทียบประกอบด้วย แต่เพราะว่า Invisible เนี่ยจะมีข้อมูลนำทาง ในเรื่องอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มก็เป็นลักษณะเดียวกันคือ ผมเซตไว้ที่7แต่คุณก็สามารถจะแก้ไขได้ เป็นปกติธรรมดาเมื่อคุณมีการลดหนี้ เราก็จะมีเหตุแห่งการลดหนี้ก็คือผมจะเลือกเอากรณีที่สมมติว่าชำระภายในกำหนดกลับมาเนี่ย คุณก็ได้เพียงแต่กรอกจำนวนเงินก็จะใช้ได้ ก็พิมพ์ได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการรับคืน คือไอ้รับคืนและลดราคาเนี่ยผมคิดว่าคงจะใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้ อย่างกรณีตัวอย่างเราก็จะเลือกจุดที่ยากที่สุดก็คือ รับคืน เราลองบันทึก สังเกตดูปุ่มสีของบันทึกพิมพ์ นะฮะแล้วก็เพิ่มหรือยกเลิกเนี่ยจบการทำงานเนี่ยจะสีเหมือนกันทุกแบบฟอร์ม เราพยายามให้เหมือนกันลองบันทึกนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์เลือกใบลดหนี้ก่อน เลือกใบลดหนี้เป็นก่อนโอเค วิธีคุณจะเลือกก็คือว่าเมื่อคุณขายสดคุณก็ต้องเลือกเป็น คืนเงินสดควรจะเลือกคืนเงินสด หรือเลือก ลดแล้วลูกหนี้ก็ลูกหนี้คุณจะผิด ก็เพราะอันนี้เรามีข้อมูลเก่าอยู่แล้วว่าขายสดก็ควรจะเลือกเป็นสดบันทึก เรียบร้อยแล้วครับพิมพ์ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เราก็จะได้ แบบฟอร์มใบลด เจ้าหนี้ อันนี้ก็คือเราทำกรณีตัวนะฮะสังเกตดู นี่ อันนี้ก็ การลดก็จะมีการอ้างว่าแต่เดิมเต็มรูปแบบลดหนี้เป็นคืนเงินสดชนิดไม่ลดหนี้รับคืนอันนี้ก็เป็นกรณีนี้ อาจารย์จะเห็นเลยว่าInvisible ก็ได้ให้แบบพิมพ์คุณ ก็ดูแบบรายละเอียดตัวอย่างแบบพิมพ์ ขอจบทำงานแค่นี้